แบบรายงานโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดเนินขาม ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ประจำปีพุทธศักราช 2566 หมวดที่ 1 ประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ขั้นตอนที่ 1 การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ
ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการโครงการและจัดทำทำเนียบคณะกรรมการ โดยได้มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือดำเนินโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข พัฒนาวัดด้วยแนวทาง 5 ส.ขั้นตอนที่ 2 ประกาศนโยบายเข้าร่วมโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ได้จัดทำป้ายประกาศกำหนดนโยบายโครงการ และจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ วัด ประชา รัฐ สร้างสุขด้วย 5 ส.ขั้นตอนที่ 3 อบรมให้ความรู้ตามหลัก 5 ส.เพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการวัดและอสม.เรื่อง 5 ส.เพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข ขั้นตอนที่ 4 การสำรวจพื้นที่จัดทำแผนผังวัดและวิเคราะห์พื้นที่เพื่อพัฒนา คณะกรรมการดำเนินงานร่วมกันสำรวจพื้นที่บริเวณวัด พื้นที่บริเวณเขตอภัยทาน และจัดทำแผนผังแนะนำการเดินทางไปบริเวณต่างๆ ภายในบริเวณวัดเนินขาม ขั้นตอนที่ 5 จัดทำแผนการปรับปรุงภายในวัดและชุมชน ได้ปรับปรุงทางเดิน ปรับถมหน้าดิน ปรับพื้นที่เพื่อสร้างหอฉันมงคลประชารักษ์ และปรับพื้นที่สร้างหลวงพ่อธรรมจักร ขั้นตอนที่ 6 การพัฒนาพื้นที่และการลงมือปฏิบัติ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรม Big Cleaning Day บริเวณวัดเนินขาม โดยเทศบาลตำบลเนินขามให้การสนับสนุนน้ำฉีดพ่นทำความสะอาด ขั้นตอนที่ 7 การสรุปผลการดำเนินงาน ได้ดำเนินโครงการตามแบบฟอร์มที่กำหนดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ จำนวนพื้นที่ที่วางแผนไว้จำนวน 3 พื้นที่ ทำได้จริงทั้ง 3 พื้นที่ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. หอฉันมงคลประชารักษ์ 2. ถนนทางเดินบริเวณรอบๆวัด 3. การสร้างหลวงพ่อธรรมจักร จากความร่วมมือขององค์กรชุมชนและภาคีเครือข่ายที่ร่วมดำเนินโครงการทั้งหมด 11 หน่วยงาน
หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ภายในวัด 9 แห่ง ขั้นตอนที่ 1 ป้ายชื่อวัดบริเวณหน้าวัดและแผนผังวัดโดยสังเขป ขั้นตอนที่ 2 การจัดการจราจร ป้ายจราจรและที่จอดรถ ขั้นตอนที่ 3 การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ ขั้นตอนที่ 4 ห้องน้ำ ขั้นตอนที่ 5 การจัดการขยะ ขั้นตอนที่ 6 สภาพแวดล้อมที่เปิดโล่งภายในวัดเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและปลอดภัย ขั้นตอนที่ 7 ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย ขั้นตอนที่ 8 โรงครัว หอฉัน ขั้นตอนที่ 9 การสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆ หมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด การพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์สามเณรและชุมชน ขั้นตอนที่ 2 การพัฒนาสถานที่วัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ ขั้นตอนที่ 3 การส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพ ขั้นตอนที่ 4 การพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน ขั้นตอนที่ 5 การพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ
หมวดที่ 4 การจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด ขั้นตอนที่ 1 การพัฒนาฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรมและมรดกวัฒนธรรม วัดเนินขาม มีปูชนียวัตถุ ปูชนียสถาน และพุทธศิลปกรรม เป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันได้แก่ อุโบสถวัดเนินขาม บริเวณภายนอกพระอุโบสถ มีหลวงพ่อศรีมงคลประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถ
ขั้นตอนที่ 2 การอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัดที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 3 การส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ขั้นตอนที่ 4 การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และพุทธศิลปกรรมภายในวัด ขั้นตอนที่ 5 การพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพุทธศิลปกรรม
หมวดที่ 5 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา ขั้นตอนที่ 1 การจัดพื้นที่ของวัด เช่น อุโบสถ วิหาร เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้พุทธประวัติ ภาพจิตรกรรมฝาผนังอุโบสถ แหล่งศึกษาเรียนรู้พุทธชาดก10 ชาติ บนศาลาการประเรียน100 ปี แหล่งเรียนรู้รอยพระพุทธบาท ในมณฑปหลวงพ่อชุน ขั้นตอนที่ 2 การพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ ได้มีการสวดมนต์ปฏิบัติกรรมฐานเจริญจิตภาวนา แผ่เมตตาให้จิตเป็นกุศล มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวของชมรมท่องเที่ยว โดยชุมชนตำบลเนินขาม เป็นศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมการทอผ้าพื้นเมือง ลาวเวียงบ้านเนินขาม
ขั้นตอนที่ 3 การพัฒนากิจกรรมและการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรม ขั้นตอนที่ 4 การจัดการทางพระพุทธศาสนา ขั้นตอนที่ 5 ส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน